สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนจ้า มาพบพ้อกับน้องตูนคือเก่าจ้ายินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกคนสู่ช่องน้องตูนเนาะจ้าเนาะ น้องตูนสาวลาวเลยจ้ามื้อนี้น้องตูนมานะจ้ามากับป้ามา หาหน่อไม้เมื่อแกงเนาะจ้า นี่จ้าบรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนา อันนี้กะกอไผ่เฮาผู้ ผู้หาหน่อไม้ป่าเนาะจ้า ปีนี้เขางามเนาะป่าเนาะ น้ำหลายปีนี้พี่น้องจ้ามีน้ำฝนเรื่อยๆฝนบ่ถึงเอ่อฝนมาเรื่อยๆเนาะจ้าเนาะ ให้เบิ่งเลย บรรยากาศดี อยู่หน้าเนาะจ้ะเนาะมีแต่ปลาใหม่ต้นยูคาเนาะจ้ะ อันนี้ มีคลองน้ำเนาะจ้ะเนาะคลองน้ำ อันนั้นทอเพิ่นใส่ทออู้น้ำได้แห้งขนาดพี่น้องจ้าพูดเห็นบ่จ้ะ น้ำได้แดงได้แห้งคัก ให้น้องตูนสิพาไปเบิ่งป่าเพิ่น เอาหน่อใหม่เนาะจ้ะ โอ้เดี๋ยวนอนยาวเด้อ
งามปักได้อีหล่ะ
นวดน้ำ
ต้องฝ่าทั้งคุณน้องคุณ
ทางทางนั้นบ่เออทางนั้นน่ะ
นั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวนู่ นี่จ้ะ มาน้ำได้หลายพี่น้องจ้ะพุ่น ดึกได้เนี่ยเมืองทองน้ำมันไหลจ้ะ แต่ว่าปีนี้มีมีน้ำในคลองเนาะทุกปีแล้วโมมีเขาสูบใส่เขาเบิด หูป่าเนี่ยแน่นอนน่ะนะ
ใช่
เห็นบ่
ข้างล่าง
เออข้างล่างน่ะเห็นบ่เหมือนเอาคือสิเอาง่ายเนาะไปเย็น
อืม มันเอาง่ายแต่เขาลงไปนั่นที่มีน้ำ
แม่นเลย นอยาวพี่น้อง เมืองนอใหม่นอใหม่นอใหญ่นอยาวหัว ขลาดอยู่
คนมันมึนอยู่
ถ้าเฮาซับลงมันสิลงน้ำบ่ตอนน่ะ
แม่น เขาก็เราต้องตัดสูงๆนี่ไปช่วย
งัดหน่อไม้ออกมาพี่น้องจ้ะเบิ่ง <laughs> บ่ได้งัด <laughs> เนาะ เนาะ
พวกของมันอยากถ่ายคลิป
ฮะ
ต้องอยากถ่ายคลิป
โอ้เนาะ อีกคนหนึ่งก็ถ่ายคลิปอีกคนหนึ่ง เอ้าบ่หักหรอกมันแข็ง นึกว่าหมอหมอหมอปอบเขาไปดึงมาเอาได้บ่
ระวังขึ้นหมอก
เดี๋ยวเลย เดี๋ยว
ถ่ายดีดิ
หมอไปเอาหน่อไม้โอ้ ได้แล้ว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  ดึง โอ้น้ำมันติดแหม เอาเลยเอาเลยมาเลยมาเลย ไหลบ่วัดเลยไหลบ่วัดเลย อ่ะอ่ะ
อ้าว
สั้นขึ้นโดด ตั้งขึ้นนะ เงี้ยว
ยังยัง ต้องเอาอันงามๆแล้วคิดนะอันบางงามเอาเลย
ๆสิปิดหน้าเฮ็ดหยัง ป่ามันปิดหน้า
มันกินได้
ป่าสั้นหน่อไม้ขึ้น
เดี๋ยว
นี่สั้นยาวๆโดดนุสิถ่ายคลิปก่อนเดียวไอ้ฟ้าซับเอาเบิดยาวนั่นละ
ยาวพูด
นี่
อ่ะ ฉันพอ
เดี๋ยวเดินนุสิถ่ายรูปให้เดี๋ยวเดี๋ยวมาฟังนี่ มันหย่อนแสงโอเค
เนี่ย มันแม่เนี่ยนี่
ยุกมันบ่เห็นน่ะเอ้ยยุกขึ้นจังซั่นละ เดี๋ยวได้หนูถ่ายรูปก่อนแป๊บหนึง
ได้ยัง
ได้ละ ถ่ายรูปไว้เนาะ นอยังไงยังยาวพี่น้องจ๋าเบิ่งพอ ขึ้นเลย ไปละ <laughs>
ป้าน้องตูนข้างล่างมันบอกลายมั้ง
เออเอาอะไรบ่โอ้เอาอะไรอยู่ดอกปะลงไปพังนนพุ่นปะ นู่นเขาทางนนออกเขาออกทางนี้แล้วเขาไปตรงหมด เฮ้ยเด้หนูสิถ่ายรูปตอนนอมันเรียงกันไง
<laughs> โอ้ยกูลืม
สางก่อนติแหละ โอ้เนาะ กระซ้ำจะได้กินหน่อไม้พี่น้องเอ้ย โอ้ อืมเนาะ ผู้หนอใหญ่คักขนาด พี่น้องจ้า โอ้ เนี่ย
เอาไปนู่นเนาะ
เอาไปนู่นได้โดดเออ สิไปเอามองเดียว
น้องนั่งดินนะบ่
น้องนั่งดินนี่ได้แกงเสะ มันหวานดีเด้
อืม อ่ะ
ถ้าสิแกงหมอเบอร์จะเบอร์เท่าไหร่
เบอร์สี่สิบ
<laughs> ถ้าสิแกงหมอเบอร์สี่สิบพี่น้องจ้ะ อือคักขนาดเนาะ
อืม
อุ้ย นองามขนาดพี่น้องจ๋าบางทีเลี้ยงกันไว้อยู่
แต่แต่แต่อ่อน
นี่แหละอ่อนๆแกงแสบเนาะ ถือปลามเสียมซะบ่เนาะบาดเนี่ย อุ้ยอุ้ย
ๆไม่ไม่
คนงัด
โอ้ยได้แต่ไป
เพิ่นบ่จับเอาเออไปก็บ่เป็นหยังหรอก ว้าว หนอใหญ่หนอใหญ่ งัดแล้วงัดแล้วงัดแล้ว ว้าว ไหนเลยเลยจะไปเก็บจีลุมเนาะ เข้ามาอีกฝั่งหนึ่งพี่น้องเอ้ยนี่ น้ำก็ได้คักเนาะเต็มโค้งเลย เออ มาหมุนหาหน่อไม้มาหมุนหาหน่อไม้โอ้ ถือ โอ้อยู่ในกอไผ่อยู่ในกอไผ่ <laughs> แผนกงัดแผนกทาย <laughs> หาหน่อไม้เมื่อแกงวันนี้ ตามฤดูเนาะจ้ะเนาะตามฤดูกาล นานนี้มีแต่หน่อไม้แหละ หน่อไม้ออกเพราะว่าฝนตกปีนี้ฝนตกดีแต่ทุกปีกะออกบ่หลายเนาะป้าเนาะ ปีนี้ฝนฝนดีจ้ะ ฝนดีกะสิมีหน่อไม้ได้กิน ถ้าอยู่ตามบ้านนอกเขาก็หาของกินได้ง่ายแน่เนาะ ช่วงหน้าโควิดกินแกงหน่อไม้นี่แหละแซ่บ
โควิดเป็นเหตุสังเกตได้
มาเบิ่งว่าป่าซับนอนี่สิใหญ่ปานใดพี่น้องจ้ะ
มันสิได้วะ
ดุน ดุนไปนำกันเด้อ ดุนไปนำกันว่า
เอาได้วะ
มาสิเอาอะไรบ่ สิงัดอะไรบ่เนาะโอ้ยซับขึ้นสูงได้ดอก แกบ่ โอ้ถ้าเอาเสียมนั่นมาบ่ได้กินแน่นอน
อืม มันอาจจะได้นะ
อืมได้เลยจ้ะ เอ้ อู้ จู้
คนงัดมาใหม่นะ
คนงัดมาใหม่ โอ้คักคัก นอใหญ่แห้งนี่ดอกนี่นะ เดี๋ยวถามมาเบิ่งว่า สิซับอะไรบ่เลยพี่น้องมาดุนน้ำกันเลยจ้ะว่าสิเอาอะไรบ่นอนี่ พี่น้องเอ้ยเบิ่งท่าดึงหน่อไม้นี่ อะไรบ่อะไรบ่
มาอีกหน่อยนึง
อ่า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 นี่
น้องตื่นน้องตื่นน้องตื่นต้องตัดอันนี้ออก
นี่ มันสิซับบ่ได้ดอกเสียมเพิ่นน่ะ สิออกมาแล้วนะปะมันสิรุดแล้วนะ
ได้ไหม
โอ้หน่อไม้คือหน่อใหญ่เอาอยากเอาซะถ้าพี่น้องจ้ามาดูเลย ว่ามันสิใหญ่ส่ำไหนนอนี่ ใกล้แล้วใกล้แล้วอีกนิดนึงอีกนิดนึง
ออกก็ได้
คือให้มันตูดลงมาตูดลงมาแล้วนะ เยอะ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 
ต้องตัดตรงนี้ออก เนี่ยตรงเนี้ย นี่น้องตูนถอดนี่ ตัวนี้มันออกเลย
เยอะ หนึ่งสองสามงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้ง
หน่อยเดียวนึง
อู้ไปแล้วใกล้แล้วป่ะใกล้แล้วใกล้แล้ว อย่านะอย่าให้โมโหนะ ทายกันเอาไว้ งัดสามเทือเลยยังไม่ได้กินอยู่นอนนี่นะโอ้ยเนาะ
เหนียวเลยฮะ
เยอะเยอะพี่น้องพี่น้องเออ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 ไรแน่นอนมานี่โอ้ดูรอยใหญ่รอยใหญ่รอยใหญ่โอ้คนหลุดกันได้เนาะโอ้ เออมันติดเสียมมาเดี๋ยวเอาเสียมบอกก่อนเอาเสียมบอกก่อนมันติดเสียมป่ะ เออ
มึน
เดี๋ยวเลย อ้าว
มาเนี่ย
โอ้ ไหนไหนไหนหันหน้ามาหันหน้ามาถือขึ้นสูงๆด้วย ด
เอามาอีกีมาอีก
อ่ะ
นี่คุณนายมาเอาน้องใหม่
โอ้โอ้เนาะ นอที่เอาอย่างที่สุดจ้ะพี่น้องเอ้ยเบิ่งซอยเนี่ย ป่าป่าถือถือ ต่างเลี่ยงกัน เดี๋ยวเดี๋ยว
มันห่อนดิ
เป็นหยังดอก ให้น้องเฮาเลี้ยงกันไว้ เยี่ยมน้ำ
เห็นไหม
ป้าคือนอใหญ่แต่นอใหญ่สำนาคนเลย นอใหญ่แห้งเดียวนอนี่ เป็นนอใหญ่แล้วก็เป็นนอที่เอายากที่สุดเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
นี่น้องน้องอยู่นี่น้องตุน
ถ่ายรูป หลายๆนอเลยได้จ้ะพี่น้องจ้ะ เบิ่ง <coughs> แล้วก็ที่เอาเอากอแหละอีกเนาะ
อืม ยังไม่ทันได้หมดทุกกออยู่
โอ้เอาเมื่อไรอยู่ติ
เอากออื่นอีก ห่อนนะคะ
คนขุด อ่ะตั้งเบิ้ง นอที่เอายากที่สุดนี่ อืม เมืองพี่น้องเมือง เลี้ยงกันเป็นแถวอยู่จ้ะ หน่อไม้ อยู่ทงหน้าบรรยากาศทงหน้ามึง แทนแทน <laughs> มันมีรถตี แทนแทนเองเห็นปะ <coughs> เขามีถุงใส่แล้ว ห้าวจังสองกอแล้วเองเนาะ จ้ะพี่น้องหลายๆค่ะพี่น้องจ้ะ อ่าคลิปนี้ก็จะจบไปแล้วพี่น้องจ๋ามึงแน่ หลายๆบ่นี่ นอเที่ยวยากที่สุดแล้วก็ใหญ่ที่สุด <coughs> สิกลับบ้านในจ้าพ่อแกงเนี่ยแต่ว่ายังมาสิไปแวะทางผุนอีกเนาะแต่กะบ่ได้ถ่ายดอกทางนั้นถ่ายแต่ทางนี่แหละเพราะว่า
ไม่ไหวแล้ว
หลายๆแล้วเลยพี่น้องอย่าหลายคักทีเดียว จะถูจินเทินอยู่ไปแล้วจ้าบ๊ายบายฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องตูนในเด้อจ้าเด้อขอบคุณในไลน์ที่ติดตามน้องตูนด้วยจ้า